สวัสดีครับ ผม TAEEXZENFIRE นะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Minecraft ใน Let's Play Minecraft ของผมนะครับ หรือ Minecraft Map เอาชีวิตรอดของผมนะฮะ นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปเอาม้ามาเลี้ยงเนาะนะครับ ก็จะผมก็จะสอนวิธีแบบเลี้ยงม้าเบื้องต้นนะฮะ นะครับผม เนาะโอเค เอ่ออันดับแรกที่เราต้องมีนะฮะ ก็คืออานม้านะครับผม เนาะสำคัญมากๆเลยแหละอานม้านะฮะ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาม้าเลยเนาะ ผมจำได้ว่าผมเจอม้าอยู่แถวๆทางนู้นของบ้านนะฮะ โอเคไปกันเลย ดูดิ <laughs> ไก่ผมโคตรเยอะ โอ้กระตุกเลยครับ <laughs> เก็บไข่ก่อน เก็บไข่ก่อน ไก่ผมโคตรเยอะครับผม โอ้ดีดีดีแล้วผมผมจะไปนั่น ผมจะไปทำไอ้ฟาร์มไก่อัตโนมัติพอดีนะฮะ นี่ครับ เต็มกล่องแล้วกล่องหนึ่ง ผมอยากให้ได้สองกล่องนะฮะ เราค่อยเคลียร์ไก่ออก ไก่นี่โคตรเยอะเลยครับ โคตรจะ double lag นะฮะ ถ้าเกิดคอมใครนี่ค่อนข้างกากนี่รับรองกระตุกแน่นะฮะ โอ้เห็นไหม <laughs> พูดไปเมื่อกี้คอมตัวเองชัดๆนะฮะ นะครับผมก็ <laughs> ประมาณสามร้อยกว่าตัวเนาะอยู่ใกล้ๆกับผมนะฮะ นะครับ แต่ก็มันเฉพาะไก่มันไม่น่าถึงร้อยตัวนะ แต่ถ้ารวมสัตว์ทั้งหมดที่ผมเลี้ยงอยู่ในคอกเมื่อกี้นี่ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าตัวนะฮะ แล้วก็สิ่งที่อยู่ในรัศมีบริเวณข้างๆด้วยนะครับ เออนะฮะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดินผ่านม้าเฉยเลยครับผม นะ มามาเดินเดินห่างอีกสักหน่อยก็ดีนะฮะ เพราะมันใกล้บ้านผมมันจะแหลก <laughs> ไก่ไก่เยอะมากๆนะฮะ นะครับผม โอเค นะครับ วิธีเลี้ยงเลี้ยงแบบเอา <laughs> เอาไงดีวะ วิธีเลี้ยงม้าเบื้องต้นนะฮะ ก็อันดับแรกเราก็เลยต้องรู้ว่าเราต้องจับมันก่อนยังไงนะฮะ วิธีจับมันนะครับ อืม ชุดเกราะโอเค นะ จะใส่หรือไม่ใส่ชุดเกราะก็ได้ไม่มีผลนะฮะ นะครับผม เนาะ เอ่อ วิธีจับม้าเบื้องต้นนะฮะ ก็คือใช้มือเปล่านะครับ ห้ามถือไอ้นี่ไปจับมันนะฮะ ต้องใช้มือเปล่าในการจับมัน ก็คือคลิกขวาไปที่มันครับ แล้วมันจะดีดเราลง แล้วก็คลิกขวาไปที่มันอีกครับ มันจะดีดเราลงอีก ก็คลิกขวาไปที่มันอีก คลิกขวา จนมันจะมีรูปหัวใจขึ้นมานะครับ นะ คลิกขวาอีก นะ จนกว่ามันจะมีรูปหัวใจขึ้นมา เอาดี คล้ายๆกับเล่นกับมันนะ แล้วก็ให้มันคุ้นชิน แล้วมันก็จะแบบว่าเป็นเพื่อนเรานะฮะ โอเค เฮ้ย ทำไมตัวตัวนี้เป็นเพื่อนยากจังวะ เฮ้ย เกิดหัวใจหน่อยดิ นั่นไงครับ เกิดหัวใจแล้วนะฮะ แสดงว่ามันไอเลิฟเราแล้วนะครับ เออ จากนั้นนะฮะ ก็ให้กดเอาอานม้าใส่เพื่อบังคับมันนะฮะ เห็นไหมผมบังคับได้แล้ว ตรงไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา นะฮะ แต่ถ้าเกิดผมไม่ใส่อานม้าล่ะ กด ดับเบิลยู เน้นๆเราเนี่ย มันไปไป <laughs> นะครับ ก็คือต้องใส่อานม้าเพื่อการควบคุมนะฮะ ส่วนอันนี้ครับเป็นเกราะของม้านะฮะ ซึ่งช่วยให้ม้าเอ่อแข็งแรงขึ้นมั้งนะครับ นะ โอเค ผม เออ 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 ขอลงจากม้าก่อน กดชิปนะครับ เพื่อลงจากม้า ขอใส่เกราะก่อนเนาะ โอเค มา เราจะไปทดสอบกันเถอะว่าม้าตัวนี้กระโดดสูงไหมนะครับ นะ ทดสอบรูปแบบนี้ ผมชอบม้ากระโดดสูงนะ ไม่ชอบวิ่งเร็วเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้กระโดดสูงเว้ยนะครับ เอ่อ วิธีดูม้าก็ง่ายๆว่ากระโดดสูงไหมหรือวิ่งเร็วไหมนะฮะ ก็ลองต่อบล็อกดู ถ้ามันกระโดดขึ้นสามบล็อกได้แสดงว่าม้าตัวนั้นค่อนข้างที่จะเจ๋งนะครับ นะ ถือว่าเจ๋งมากๆเลยแหละนะฮะ แต่ก็กระโดดข้ามสองบล็อกได้ผมก็ว่าถือว่าระดับปานกลางนะ อยู่ในระดับปานกลางนะครับ อืม ที่จริงเราเอาบล็อกมาตั้งไว้ก็ได้นะฮะ มา เดี๋ยวผมสอนวิธีไอ้นั่นก่อนเนาะ วิธีเอ่อเลี้ยงมันนะนะครับ อันดับแรกก็เลยก็คือเล่นกับมันจนกว่ามันจะมีรูปหัวใจขึ้นแล้วก็เอาอานม้าใส่นะฮะ จากนั้นก็พามันกลับบ้านนะฮะ พากลับบ้านไปสองตัวนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยงมันนะฮะ โอเค โอเค กด control เพื่อให้มันวิ่งเร็วขึ้นนะฮะ นี่ครับ อือหือ จะแหลกไหมเนี่ย ไก่เยอะด้วย คงไม่น่ามีปัญหาหรอกนะ ไม่น่ามีปัญหานะนะ ไม่น่ามีจริงด้วย โอเค นะครับ ผมก็ทำคอกเล็กๆไว้แล้ว อ่า เข้าไป เข้าไป เจ้าม้า เดี๋ยวนะ ทำไมไม่เข้า อืม ไม่เป็นไร กระโดดเข้าก็ได้ อืม กระโดดเข้าก็ได้ <laughs> กระโดดเข้าก็ได้ครับผม โอเค นะ ก็จะได้เจ้าม้ามาแล้ว อ่า ผมต้องถอดอานออกนะครับ เพื่อที่จะเอาไป เอาพาอีกตัวหนึ่งมานะฮะ นะครับ โอเค นะ โอเค จากนั้นก็วิ่งไปเอาอีกครับ ไปเอาอีกตัวหนึ่งมา นะฮะ โอเค มันเยอะจังวะเนี่ย ต้องระบายออกสักหน่อยละ ที่จริงผมจะรอทำฟาร์มไอ้นั่นรอบเดียวเลยนะ เขาเรียกว่าฟาร์มอะไรวะ ฟาร์ม เอ่อ ฟาร์มไก่ ฟาร์มวัว ฟาร์มแกะอัตโนมัติ ทำ ผมว่าจะทำแบบรัวๆพร้อมกันเลยอะไรแบบนี้นะฮะ แบบว่าผมจะตั้งไว้ไกลบ้านผมอยู่นะ เพราะว่าแบบผมกลัวมันแหลกไงนะครับนะ นะ ต้องตั้งไว้ไกลบ้านพอสมควรแหละนะฮะ เอ่อ ก็สักประมาณ สี่สิบสามสิบ บล็อกนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้ามันใกล้เกินก็เสียงดังรบกวนนะ ตอน ตอนนี้มันก็เสียงดังอยู่เลยนะฮะ นะครับ เอ่อ เอามาสีไหนดีเนาะ มีมาสีขาวไหม เมื่อกี้จับสีดำไปแล้วนะนะ เฮ้ย มีลาด้วยครับผม ผมชอบมาก ลาไว้ขนของ นะ เดี๋ยว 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 วัน วันนี้สอนจับม้าก่อนครับผม ไม่ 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 ไม่เอาตัวนี้อยากได้ออกขาวๆนะ เออ ประมาณนี้เนี่ย เออ ออกขาวๆประมาณนี้ครับผม โอ้ย กระตุก ช้างเจเนเรตนะฮะ โอเค ผมเพิ่งเข้าเกมมา อ่ะ ขึ้น เล่นกับมันแบบนี้ครับ จนกว่ามันจะ เอ่อ รักเรานะฮะ ขึ้นรูปหัวใจ เออ เล่นกับมันไปแบบนี้เรื่อยๆนี่ มันดีดเราลงเราก็กดขึ้นนี่ ดีดลงกดขึ้น เออ เห็นไหมครับ ขึ้นรูปหัวใจแล้วนะ จากนั้นก็ใส่อันมาเข้าไป แล้วก็บังคับได้เลยนะฮะ ตัวนี้เหมือนจะวิ่งช้า ใช่ไหม ก็เร็วอยู่นะ ก็เร็วอยู่นะ นะครับ อืม สิ่งหนึ่งเลยที่คนไม่ค่อยนิยมขี่ม้ากันก็คือ มันทำให้แหลกนะครับ ผมผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันแหลก จริงไหมแต่ผมก็ไม่ได้กระตุกนะ หรือว่าพวกคนเอ่อ หรือว่าพวกคนไม่ชอบแบบว่าที่จะมีม้ากันหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่าวิ่งธรรมดามันก็เร็วอยู่แล้วไงนะครับ หรือยังไง ผมก็ไม่เข้าใจนะ กระโดดเข้าไปเลย อืมอู้ตัวตัวนี้ค่อนข้างจะกระโดดสูงนะฮะ เฮ้ยกระโดดสูงจริงไหมเนี่ย กระโดดสูงสามบล็อกนี่ผมชอบมากเลยนะ ไปทดสอบตรงไหนดีเนาะ โอเค ยังไม่ทดสอบดีกว่านะ เอาแล้วตัวนี้ออกมาได้ไง โอ้ my goodness นายนายออกมาได้ไง ขออ่านมากลับหน่อยนะ มีอันเดียวครับผม มีน้อยใช้สอยประหยัดนะฮะ เฮ้ย นายออกมาได้ไง กลับไปเลย กลับไป กลับไป เข้าไปข้างในเดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวเดินทะลุออกมาได้เฉย บั๊กหรือเปล่าวะ เออช่างมันเถอะครับนะ โอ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 เค ขอ ขอคืน ขอคืน โอเค เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะ โอเค จากนั้นครับ วิธีเลี้ยงมันนะฮะ แบบว่าให้มันมีลูกกันนะครับ ก็คือแบบนี้แบบนี้นะฮะ เอาแครอททองมาให้มันกินนะครับ นะวิธีครับ แครอททองก็เอาแครอทมาเนาะสองอันเนาะ ให้กินสองตัวแล้วก็จะได้พร้อมกับการมีลูกนะฮะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือแครอทสอง gold ingot สองนะครับ จากนั้นก็ไปที่โต๊ะครับ ก็ไปครับจาก gold ingot เป็น gold nugget นะฮะ เอา gold nugget มาล้อมรอบแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ใส่แครอทลงไปก็จะได้เป็นแครอททองนะครับ golden carrot นะฮะ นะครับผม จากนั้นก็เอาไปให้มันกินเลยนะฮะ นะครับ แล้วมันก็จะ I love you กัน ปั๊บ นี่เห็นไหมขึ้นรูปหัวใจแล้ว จุ๊บจุ๊บ ออกมาเป็นลูกสีไหน ลูก โอ้ ลูกสี โอ้โห ลูก ลูกแบบขนเนียนมากเลย ขนเนียนมาก เป็นแบบสีเทาทั้งตัวเลยนะฮะ นะ จากนั้นครับผมก็เป็นวิธีที่จะให้ลูกมันโตเร็วนะฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บทองก่อนนะครับ อัน อันนี้ผมไปลงเหมืองมานะ ไปลงเหมืองเพิ่ม ผมได้ pickaxe silk touch แล้วนะครับ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเป็นบล็อกแบบนี้ นี่ครับ silk touch อยู่ไหนวะ silk touch นี่ครับ silk touch นะฮะ นะครับผม วิธีทำให้ลูกมันโตเร็วนะฮะ ก็คือการเอาข้าวไปให้ลูกมันกินนะครับ จะมืดแล้วนี่วะ ขอนอนก่อนเถอะ ขอนอน ขอนอน ฉันอยากจะนอนแล้วน่ะนะ นะครับ โอเค ตื่นไหม ตื่น อ่ะ โอเคครับผมนะ วิธีทำให้ลูกมันโตเร็วนะฮะ ก็คือเอาข้าวมาปุ๊บ แล้วก็ให้ลูกมันกินนะครับ โดยการคลิกขวานะฮะ น่า เห็นไหม ตัวโตเลยเหรอวะ เฮ้ย มันตัวโตเร็วเกินไปหรือเปล่า ให้ ให้ข้าวกินแค่กี่อันเมื่อกี้เนี่ย เออ พอ พอแล้วเหรอมั้ง เดี๋ยวเราผม ผมขึ้นขี่ได้หรือยัง ถ้าขึ้นขี่ได้แล้วแสดงว่ามันโตเต็มที่ ให้เดี๋ยวเราทำให้ผมขึ้นขี่ไม่ได้ปะ นี่ตัวนี้พวกนี้ผมก็ขึ้นขี่ได้นะ เออ ขึ้นขี่ได้นะ สงสัยยังโตไม่เต็มที่ครับผม อ่ากินต่อไปกินต่อไป ทำไมขึ้นไม่ได้วะติดบั๊กหรือเปล่าติดบั๊กหรือเปล่า ตัวมันก็ตัวโตแล้วนี่ เอิม เอิมเพราะอะไร เพราะอะไร <laughs> เออก็ให้มันกินไปนะฮะกิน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  แล้วก็ขึ้นไม่ได้ <laughs> เฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ เดี๋ยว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  มันเป็นม้าจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะมันเหมือนจะขึ้นได้ครับแต่มันขึ้นไม่ได้นะฮะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคข้าวมันกิน ฮะ ฮะ งงผมไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ แต่ที่รู้ๆวิธีผสมพันธุ์ลูกมันก็ทำประมาณนี้แหละนะฮะแล้วก็เอาเอาข้าวให้มันกินแล้วก็มันจะโตนะครับ ฮะ ผมยังงงอยู่เลยทำไมมันถึงแบบว่า มันติดมุมหรือเปล่าวะถ้าจะว่าไปแล้ว มันก็ไม่ไม่ได้ติดนะอ๋อนั่นไงขึ้นได้แล้วนะครับนะผมว่ามันติดมุมนั่นแหละเมื่อกี้ นะฮะนี่ครับก็ขึ้นได้เลยแบบไม่ต้องไปไอ้นั่นมันนะฮะ นี่ครับ นะก็ขึ้นได้เลยโดยที่ไม่ต้อง ไปทำให้มันรักก่อนนะฮะก็คือเราทำให้มันรักแล้วไงสองตัวนี้แล้วก็นี่คือลูกนะฮะเราก็ขึ้นแบบตามสบายเลยแบบไม่ต้องไอ้นั่นนะครับ แบบไม่ต้องไปทำให้มัน I love you เราอีกนะฮะนะครับ โอเคเนาะวิธี เลี้ยงม้าก็มีเท่านี้นะฮะ วิธีเลี้ยงลาก็น่าจะเหมือนกันเนาะนะครับ ผมก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอไปศึกษาข้อมูลก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับผม <laughs> ก็ เอาเป็นว่านะฮะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมน่าจะเล่น Minecraft นั่นแหละนะเราก็จะรีบเอาลงนะฮะเพราะว่าคลิปนี้ดูเหมือนว่าจะสั้นนะครับ โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ